ข่าวสารสำคัญในเดือนที่แล้ว มีพิธีเปิดคริสตจักรอุลลึง และมีพิธีเปิดคริสตจักรโคลฟโกในมองโกเลียค่ะ ข่าวสารพันธกิจประจำเดือนนี้คือ โรงเรียนซามูเอลรุ่นที่ 42 ได้เผยแพร่พระวจนะแห่งชีวิต โรงเรียนซามูเอลรุ่นที่ 42 สำหรับนักศึกษาที่ต้องการเผยแพร่พระวจนะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-23 สิงหาคม ณ คริสตจักรกลางโซล และคริสตจักรกวางจู ก่อนเปิดภาคเรียนใหม่ ได้มีเวลาร่วมกันอธิษฐานและเตรียมใจเพื่อดูแลพันธกิจในมหาวิทยาลัยที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้ ทุกเช้าจะมีการสอบท่องจำแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอน หลังจากนั้นจะมีเวลาแบ่งปันผลการเรียนและการประกาศเผยแพร่ พร้อมทั้งมีกิจกรรมกลุ่ม เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการประกาศพระวจนะ นอกจากนี้ยังมีการบรรยายพิเศษ 4 หัวข้อ เพื่อเตรียมใจของนักศึกษาคริสเตียนในยุคสุดท้าย ตลอดสัปดาห์ นักศึกษาพี่น้องได้ฟังพระวจนะ ร่วมกันจดจำ และเตรียมใจสำหรับการเผยแพร่พระวจนะ โปรดอธิษฐานให้พี่น้องนักศึกษาคริสเตียนเหล่านี้ ลูกของพระเจ้า จะได้ถูกใช้ประโยชน์อย่างมีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า ขณะที่พวกเขาออกไปประกาศข่าวประเสริฐจากสถานที่ของตนเองอย่างเต็มกำลังค่ะ ข่าวพันธกิจระดับโลก ภารกิจในแคเมอรูนค่ะ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 24 สิงหาคม ปี 2025 ได้มีการทำภารกิจที่แคเมอรูนในแอฟริกา โดยมีทีมมิชชันนารี 45 คนเข้าร่วม แบ่งปันความรักของพระเจ้า และมีส่วนร่วมในมิตรภาพอันล้ำค่ากับผู้เชื่อในท้องถิ่น ตลอดการเยี่ยมเยียนในครั้งนี้ รู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งที่ได้เห็นว่าพี่น้องในท้องถิ่น เติบโตด้วยพระวจนะและมิตรภาพเหมือนกับพวกเรา แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก แต่พวกเขาเต็มไปด้วยความยินดีและความขอบคุณในความรอด และเราสามารถเห็นพวกเขายึดมั่นในพระวจนะและดำเนินชีวิตศรัทธาอย่างเข้มแข็งได้ค่ะ นอกจากนี้ในการประกาศพระวจนะตามถนน ก่อนงานสัมมนา พวกเขาได้เดินตามถนนและเข้าหาผู้คนที่พบเจอ แบ่งปันพระวจนะอย่างมั่นคง และใช้เวลาเพื่อรวบรวมจิตวิญญาณของพวกเขา ในการประชุมการบรรยายพระคัมภีร์ที่จัดขึ้นในวันต่อมา มีผู้เข้าร่วมกว่า 5,700 คน และในนั้นมีหลายคนได้รับความรอด เป็นผลงานอันอัศจรรย์ของพระเจ้าที่เกิดขึ้น และได้มีพิธีเปิดอาคารศูนย์พันธกิจแอฟริกา ซึ่งได้รับการขนานนามว่าหมู่บ้านแห่งความรอดค่ะ
ในวันนี้ในใจของฉันมีเรื่องน่ายินดีมากๆ ถึงแม้ว่าฉันจะตายก็ตาม แต่ข่าวประเสริฐจะไม่มีวันหยุด พี่น้องหลายคนกำลังได้รับการฝึกฝน หลายคนกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับความรอด ด้วยวิธีนี้จะไม่มีใครหยุดข่าวประเสริฐได้ ที่นี่คือศูนย์พันธกิจอาไวครับ
ผ่านภารกิจครั้งนี้ ซึ่งสำเร็จได้ด้วยพระคุณของพระเจ้าและคำอธิษฐาน เราได้เห็นว่าพระเจ้าทรงทำงานอย่างมีชีวิตอยู่แผ่นดินแอฟริกา ขอให้เราร่วมอธิษฐานให้ข่าวประเสริฐแพร่กระจายออกไปอย่างกว้างไกลในแผ่นดินนี้ต่อไปด้วยค่ะ ข่าวสารพันธกิจในประเทศไทย การสัมมนาที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นอีกครั้งที่พระวจนะของพระเจ้าได้ถูกประกาศออกไปอย่างทรงพลัง เพื่อหนุนใจและรวมจิตวิญญาณของเหล่าผู้เชื่อให้มารวมกันค่ะ ในการสัมมนาที่อุดรธานีครั้งนี้ นำทีมโดยคณะมิชชันนารีจากกรุงเทพ ซึ่งมารับใช้ร่วมกันด้วยใจรักในพระเจ้า และมีอาจารย์คิมซึงเจเป็นผู้ประกาศพระวจนะ ที่ได้ถ่ายทอดถ้อยคำแห่งความจริง และความรักจากพระเจ้า ให้ผู้เข้าร่วมได้รับการเสริมสร้างและหนุนใจในความเชื่อค่ะระหว่างการสัมมนาแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่เหล่าพี่น้องผู้เชื่อก็ยังคงมาร่วมฟังพระวจนะของพระเจ้า ด้วยใจที่มุ่งมั่นและเปี่ยมด้วยความศรัทธา ตลอดระยะเวลาของการสัมมนา ผู้เข้าร่วมได้มีโอกาสเรียนรู้และสัมผัสถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องจังหวัดอุดรธานี ให้มั่นคงในทางความเชื่อและดำเนินชีวิตด้วยพระพรและความรักของพระองค์เสมอค่ะ ข่าวสารสำคัญในเดือนหน้า การประกาศข่าวประเสริฐในทวีปเอเชีย ฟิลิปปินส์อักโน บาโครอด โบคาเว เคจอน คาลาวน พานิตันค่ะ อีมุต ซิโปคอต บายบาย อันติปาโล ตาลัก ดัสมาริยาส มองโกเลีย อุรางออม โกบีไอไต เซเลงเก้ จางวาง อูส บ็อก ดาร์กฮาน ซอยบานซาน เออเดเนต บูกัน ดาร์กฮานอูล ฮ่องกง เพิร์ลออสเตรเลีย ซิดนีย์ออสเตรเลีย เมียงโกพม่า เนมดียอพม่า กาฐมาณฑู เนปาลค่ะ พิธีเปิดคริสตจักรพิษณุโลก ญี่ปุ่นคาวาซากิ บังคลาเทศ ทากาค่ะ การประกาศข่าวประเสริฐในทวีปยุโรป เยอรมนี ดอร์ทมุนด์ สเปน มาดริดค่ะ การประกาศข่าวประเสริฐในทวีปอเมริกา เอกวาดอร์ ริโอบัมบา เอกวาดอร์ คิโต อเมริกา วอชิงตัน เม็กซิโก ชิวาวา เม็กซิโก ซานเปโตร เม็กซิโก เตวาคาน เม็กซิโก โออากาซา พิธีเปิด คอนตาริกา ลิเบเรีย ค่ายอบรมอาร์เจนตินา บัวโนสไอเรส ปารากวัย คอนเซปซิออน การประกาศข่าวประเสริฐในทวีปแอฟริกา กินีค่ะ ขอส่งต่อความรักของพระเจ้าไปถึงทุกคนค่ะ